ถนนส่ำนี้ถือว่าดีครับ แตกต่างจากหน้าแล้งหลายครับ หน้าแล้งเนี่ย แถวนี้จะเป็นฝุ่นแล้วก็จะเป็นดินทรายครับ นี่คือทางเข้าหมู่บ้าน เป็นทางหลักครับ ทางหลักโดยแท้จริงเลย ทางหลักเข้าหมู่บ้านคือทางเดียว มีทางเข้าทางเดียว เพราะว่าหลังจากหมู่บ้านดงนาไปแล้วก็จะเป็นแม่น้ำโขงครับ โอ้ ป่ายางก็มีแถวนี้ โอ้ หนทาง หนทาง โอ้ พระลานหินตรงนี้ครับ เฮ้ย โอ้ย แบบงามเลยพี่น้อง ทางนี้ ทางนี้ครับ หินดำก้อนใหญ่เลย หินภูเขา วัดหลวงปู่พรหมมา นี่ครับ ที่ทำการอุทยานแห่งชาติผาแต้ม ที่ผมได้ว่าเขตตรงนี้เป็นเขต